วันนี้เราจะมาคุยเรื่องยางรันแฟตนะครับ ยางรันแฟตนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งอย่างหนึ่งยางรันแฟตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆมันก็คือยางรถยนต์ทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าเป็นยางรถยนต์พิเศษที่เขาเพิ่มความแข็งแรงของแก้มยางนะครับ ภาษาอังกฤษง่ายๆก็คือ reinforced sidewall แก้มยางเนี่ยปกติมันก็จะเป็นแก้มยางนิ่มๆนะครับ ทุกคนก็คือเคยเห็นแล้วเวลาเรากดยางมันจะยวบลงไปมันจะนิ่มลงไป แต่ยางรันแฟตเนี่ยแก้มยางเขาออกแบบมาพิเศษ เพิ่มความแข็งแรงให้สามารถรับน้ำหนักรถได้เป็นคันๆเลย เพราะว่าหน้าที่ของยางรันแฟตนั้นก็คือจะต้องวิ่งต่อได้โดยที่ไม่มีลม ยางรันแฟตนะครับวิ่งได้ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร โดยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต้องบอกอีกนะว่าทางนี้ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต บางผู้ผลิตก็อาจจะวิ่งได้น้อยกว่านี้ บางผู้ผลิตก็อาจจะวิ่งได้มากกว่านี้ ต่อมานะยางรันแฟตอยู่ในรถรุ่นไหนบ้าง ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ยางรันแฟตจะอยู่ในรถยนต์ยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Benz BMW หรือ Mini Cooper โดยส่วนมากยางรันแฟตจะอยู่ใน 3 ยี่ห้อนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ มาเริ่มกันที่ประวัติของยางรันแฟตกันก่อนเลยครับ คนแรกที่คิดยางรันแฟตก็คือมิชลินนะครับ ในปี 1930 เขาเริ่มต้นคิดยางที่วิ่งได้โดยที่ไม่มีลม เพื่อใช้ในยานพาหนะของทหารและยานพาหนะนิรภัยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Safety Rim โดยใช้เทคโนโลยี Safety Rim ที่เพิ่มความแข็งแรงของแก้มยาง รวมถึงใส่แกนโฟมด้านใน พอเกิดเมื่อยางรั่วเนี่ยน้ำหนักแกนโฟมกับตัวแก้มยางที่แข็งแรงขึ้นมาก็จะรับน้ำหนักตัวรถได้นะครับ นี่คือเริ่มครั้งแรกในปี 1934 ต้องบอกว่าตอนที่เขาผลิตขึ้นมานั้นน่ะเริ่มใช้ในรถของการทหาร แล้วก็พวกรถขนเงินต่างๆ หรือรถที่ต้องการความปลอดภัยสูงๆ อันนี้ก็คือการผลิตและการใช้ยังอยู่ในวงจำกัดอยู่ครับ ต่อมาในปี 1970 บริษัทดันลอปจากสหราชอาณาจักร ทุกคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ดันลอปเป็นบริษัทญี่ปุ่นเหรอ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดิมทีเขาเป็นบริษัทจากประเทศอังกฤษ หรือจากสหราชอาณาจักร เดี๋ยวเราค่อยมาทำประวัติดันลอปกันอีกทีแล้วกันว่าทำไมนะวันนี้เขาถึงมาเป็นบริษัทญี่ปุ่นได้นะครับ บริษัทดันลอปเป็นคนทำยางรันแฟตตัวแรกเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ก็คือ Total Mobility Tire และต่อมารู้จักกันชื่อว่า Dinovo ครับในปี 1972 การผลิตครั้งแรกออกมาใช้กับรถยนต์ Rover P6 ในปี 1973 ครับ แรก ๆ นั้นเนี่ยยางรันแฟตจะยังเป็นอุปกรณ์เสริมอยู่เป็นออปชันให้เลือกว่าลูกค้าที่ซื้อรถ Rover จะติดเป็นยางธรรมดา หรือติดเป็นยางรันแฟตที่ออกมาจากโรงงาน และต่อมาอีก 10 ปีครับ ในปี 1983 ยางรันแฟตตัวนี้เริ่มเข้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์ครับ และการใช้ยางรันแฟตครั้งนี้ เป็นการใช้ยางรันแฟตครั้งแรกในการผลิตรถยนต์จำนวนมาก หรือ mass production car นั่นเองครับ หลังจากนั้นต่อมาครับ ในช่วงยุค 1980 ถึง 1990 Porsche หรือ Porsche 959 ได้ใช้ยางตัวนี้ที่มาจาก Dunlop ที่ชื่อว่า Denovo ที่พัฒนาต่อมา และต่อมา Chevrolet Corvette ในปี 1990 Goodyear ได้พัฒนายางรันแฟตให้ Chevrolet Corvette เป็นครั้งแรกครับ ซึ่งครั้งนี้นั่นเองทำให้ยางรันแฟตเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากยุค 1990 เข้าสู่ยุค 2000 ยางรันแฟตเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และมีการนำยางรันแฟตเข้าไปเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อครับ เริ่มแรกเลยเจ้าที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่นิยมใช้ยางรันแฟตก็คือ BMW ครับ BMW ครับเป็นเจ้าแรกๆที่ผลักดันให้เกิดการใช้ยางรันแฟตอย่างจริงจังครับ โดยเริ่มนำมาติดรถให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับใน BMW ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 X1 หรือ X5 และอื่นๆอีกมากมายครับ แนวคิดที่ BMW นั้นเอายางรันแฟตเข้ามาใช้ในรถของตัวเอง เพราะว่า 1. เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถยนต์ 2. ไม่จำเป็นต้องมียางอะไหล่ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระในรถเพิ่มมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายในการขายรถครับ ต่อมามินิครับ ซึ่ง BM ก็เป็นเจ้าของได้นำยางรันแฟตมาใช้ตาม BM ครับ และต่อมาครับ Mercedes-Benz ได้นำยางรันแฟตมาใช้ในรถของตัวเองอีกหลายรุ่นครับ ในปัจจุบันครับยางรันแฟตเริ่มใช้ในรถยนต์ทั่วไป และในปัจจุบันก็ยังมีการใช้ในรถยนต์ที่เกี่ยวกับการทหารอยู่ ต่อมาเป็นข้อดีข้อเสียของยางรันแฟตข้อดีของยางรันแฟตข้อที่ 1 ความปลอดภัยสูง เมื่อเกิดเหตุยางระเบิดหรือยางแบนกระทันหัน ยางรันแฟตจะยังรักษาตัวรถและรักษาการควบคุมของรถได้ดีกว่าครับ ต่อมาข้อที่2ครับเป็นเรื่องความสะดวกสบาย นึกถึงว่าถ้าเกิดคุณผู้หญิงหรือคุณสุภาพสตรีนะครับขับรถไปกลางทางต่างจังหวัด แล้วเกิดยางแตกขึ้นมาตอนกลางคืน ไม่มีใครเปลี่ยนให้ที่เปลี่ยวๆมืดๆ สมมุติว่าถ้าไม่ใช่ยางรันแฟตนะรถวิ่งต่อไม่ได้ต้องจอดนะตรงนั้น มันจะน่ากลัวขนาดไหน มันจะไม่ปลอดภัยขนาดไหน แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นยางรันแฟตยางแตกนะจุดเดียวกันที่มืดสามารถวิ่งไปได้อีก 80 กิโลกลับถึงบ้านแน่นอน และที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ ข้อที่ 3 ไม่ต้องมียางอะไหล่ไม่ต้องมียางอะไหล่เพราะอะไรต่อให้ยางแตกก็ไม่ต้องลุกมานั่งเปลี่ยนยางแล้วจบแล้ว การเปลี่ยนยางเทคโนโลยีการเปลี่ยนยางเลิก หมายถึงว่าการเปลี่ยนยางบนถนนเลิก คือยางแตกตรงนั้นเนี่ยวิ่งไปหาร้านยางแน่นอนยังไงก็ต้องมีทุกจังหวัดมีหมดนะครับร้านใกล้ร้านไกลในปั๊มยังมีป่ายางเลยถูกไหมล่ะมาถัดมาข้อดีกันแล้วมาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียของยางรันแฟตเนี่ยมันเริ่มมาจากโครงสร้างเลย ก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยยางรันแฟตเขาต้องทำให้แก้มยางมันแข็งแรงมากขึ้น พอแก้มยางมันแข็งแรงมากขึ้นปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น ความนุ่มนวลของแก้มยางมันลดลงทำให้อันนี้คือหนึ่งในข้อเสียครับ ความนุ่มนวลของยางรันแฟตจะสู้ยางปกติไม่ได้ครับ ข้อที่ 2 ยางรันแฟตนั้นเป็นยางที่ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆมันก็ได้ทุกคนแหละ แต่มันเป็นยางที่เปลืองมากๆ หมายความว่ายางมันราคาแพง มันสูงกว่ายางทั่วไป บางทีสูงกว่ากันเป็นเท่าหรือ 2 เท่าเลย ถ้าคนไหนมีตังค์พร้อมซื้อเลยครับ ต่อมาครับเรื่องของการซ่อมแซมยางรันแฟตหมายความว่าการปะยางบางที่เนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องมือในการที่จะถอดยางรันแฟตในการปะยางได้ เพราะฉะนั้นอาจจะหาที่ปะที่ซ่อมยากนิดนึงครับอ๋อต้องบอกอีกนิดนึงมาถึงตรงนี้ครับรถที่จะใช้ยางรันแฟตได้ต้องมีระบบ TPMS แปลง่ายๆคือระบบตรวจสอบวัดลมยาง ก็คือรถเนี่ยจะต้องสามารถวัดแรงดันลมยางของยางได้ เพราะอะไรยางรันแฟตไม่มีแบนถูกไหมเราเดินไปข้างรถมองเฮ้ยไม่แบนนี่หว่ามีลม แต่จริงๆแล้วลมมันอาจจะเหลือศูนย์ก็ได้ วิ่งต่อไปอีก 80 กิโลปุ๊บกิโลที่ 81 หลุดออกจากล้อเลย ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่จะติดยางรันแฟตได้ต้องมีระบบ TPMS แต่ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่ไม่มีระบบ TPMS สามารถไปซื้อติดได้ แล้วก็ใส่ยางรันแฟตได้ ถ้าเกิดอยากจะปลอดภัยมากกว่าปกติ แต่ก็ต้องยอมแลกมากับราคาที่สูงกว่า มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไง จะเลือกใช้ยางธรรมดาเหมือนเดิม หรือใช้ยางรันแฟตหรือรถที่มาจากโรงงานเป็นยางรันแฟตจะเลือกใช้ยางรันแฟตเหมือนเดิม ราคาสูง หรือจะมาใช้ยางเรเดียลทุกคนตัดสินใจได้ครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยางรันแฟตหรือยางธรรมดาติดรถสอบถามเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยตอบแอดมินคอยให้ข้อมูลครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร้านเรามันมีรันแฟตขายไหมพี่
มี
ขายไหม
ขายโอเค ร้านเรามีรันแฟตขายนะ แล้วก็สามารถผ่อน 0% ได้ 10 เดือนด้วย แล้วก็รันแฟตของเราเนี่ยรับประกันบาดบวมแตก 1 ปี งงป่ะ บาดบวมแตก 1 ปีก็คือว่าสมมุติว่ารันแฟตเกิดฉีกขาดกลางทางต้องเปลี่ยนมาเคลมได้ครับ เราดูแลครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย